นะ อย่าไปโดนหลอกง่ายๆ เราเด็กฉลาดอย่าไปโดนหลอกง่ายๆ
ลูกพ่อชัด
ทำไม เออ
ๆมันหลับตา
เออไป
ลูกพ่อชัดๆ
advance ไม่ต้องนับเลย advance ไม่ต้องนับก็หลับตาได้
เราจะเจอ
เนี่ยมันเป็นแฟรนไชส์เนี่ยแฟรนไชส์กบเนี่ย
ก็มึงยังจำที่จอดรถได้
แม้วันก่อนมันยังไม่เห็นแก้วนี้เลยใช่ไหม ไม่ได้แล้วมันต้องมี
ยี่สิบบาทเยอะแยะเลยเนี่ย
เฮ้ย
ก็เดินตรงไปมั้ย
น่าจะ
ตรงไปเลย
มาเราไม่ได้ต่อภูผาต่อ เขาว่าโอ้ยเราไม่ได้ต่อภูผาต่อ มันกำลังจะต่อแล้วภูผา
ฮัลโหล อ่าโอเคโอเค นี่ก็ เออใช่ได้ได้ได้ถ้าไม่เจอก็แยกย้ายเลยแต่นี่กำลังเดินค่อยๆออกไป เออโอเคโอเค
เขาได้นี่ยัง
อาคงเดินไปเดินไปซื้อให้อยู่ นี่ตอนนี้เหลือยี่สิบเอ็มยี่สิบห้า
หนูได้หนู
เดี๋ยวคนเยอะลูกเดินต่อ
กินน้อย
อืม
มาสิ มาสิ ทอดมันกุ้งทอดมันปลาหมึก
เออ
แซ่บตลาด
เออ ถามถามคำถามเก้าเก้า
มีทุกรางวัล ไม่มีว่าเปล่านะไม่มีนะ มีหมดเลย แล้วแต่ว่าตัวเองจะไปเจอตัวไหนในร้านเนี่ยรางวัลใหญ่
กินไหมลูก กินไหม ไม่เอาแล้วของเล่นเดี๋ยวพาเข้าไปซื้อ ข้าวเกรียบว่าวข้างใน
ซื้อแล้วกินด้วยเหอะ ซื้อแล้วถ้าไม่กินเป็นภาระพ่อแม่อีก
จะกินไหมข้าวเกรียบว่าว
ไม่ไม่กินนี่เป็นภาระพ่อแม่เลยนะ
กินนี่
ห้องน้ำห้องสุขา
รอบรอบเดียวนะ
ที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจจะอยู่ด้านในนี้
รอบ รอบหลังไม่ซื้อให้แล้วนะ
คราวที่แล้วก็ซื้อไปก็ไม่กินไม่ใช่เหรอ
ท่านใดอยากจะร่วมทำบุญเช่าไม้เช่าไฟก็ปัจจัยตามกำลังศรัทธาได้
ไม่ของเล่นไม่ซื้อค่ะ
หย่อนลงตู้ได้เลยนะ เสร็จแล้วก็รับมอบแจกฟรีวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาคนละหนึ่งองค์หนึ่งองค์นะแล้วก็เดินตรงไปด้านในพระอุโบสถนะ
ของเล่นมาม่าไม่เคยพูดว่ามาม่าจะให้ซื้อของเล่น มาม่าไม่เคยพูดว่ามางานวัดแล้วจะให้ซื้อของเล่น
เดินตรงไปด้านใน จะเจอจุดที่สวยที่สุดของวัดอยู่ด้านในนะ ให้เลี้ยวขวานะเลี้ยวขวาแล้วจะเจอจุดที่สวยที่สุดของวัดอยู่ด้านในนี้เลยขยับเขยื้อน
นี่ก็ไม่เอา
นี่ไง
เลื่อนกันเข้ามา คนละหนึ่งองค์หนึ่งองค์ คนละหนึ่งองค์หนึ่งองค์ได้เลยขยับเขยื้อนเลื่อนกันเข้ามานะรับมอบแจกฟรีวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลา
แต่ถ้าจะซื้อเนี่ยโอเค
แล้วก็เดินตรงเข้าไปด้านในจะเป็นจุดที่สวยที่สุดของวัดนะ สวยสุดณจุดนี้ สามารถมองเห็นภูเขาทองได้ในยามค่ำคืน สามารถถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะ เป็นที่นิยม ไปชมไปถ่ายภาพของคนนะเป็นจำนวนมาก โยมขยับเขยื้อนเลื่อนเข้าไปได้เลย
โอ้ยทำไมคนแน่นจัง
อืม
รับมอบแจกฟรีวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลานะ
อากงยังอยู่แค่ตรงนี้เอง
คนละหนึ่งองค์หนึ่งองค์ได้เลย
อ่ะค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดินคนเยอะมากเลย
ขยับเขยื้อนเลื่อนกันเข้ามาได้เลยโยม ขยับเขยื้อนเลื่อนกันเข้ามาได้เลย คนละหนึ่งองค์หนึ่งองค์ ขยับเขยื้อนเลื่อนกันเข้ามา หมดแล้วหมดเลย ขยับเขยื้อนเลื่อนกันเข้ามาได้เลยนะ คุณโยม แล้วเสร็จแล้วเดินตรงไปด้านในนะ จะเป็นจุดที่สวยที่สุดของวัดนะ จุดที่สวยที่สุดของวัดอยู่จุดนี้ได้เลย
ใช่อาม่าไม่มา อาม่า
ตรงไปแล้วเลี้ยวขวาจะเจอจุดที่สวยที่สุดของวัด
อาม่าขาไม่ค่อยดีอาม่าเลยต้อง
อ่าขยับเขยื้อนเลื่อนเข้าไปได้เลยนะขยับเขยื้อนเลื่อนกันเข้ามา
แต่เห็นไหมขนาดเราเดินกันได้เรายังเดินลำบาก
คนละหนึ่งองค์หนึ่งองค์คนละหนึ่งองค์หนึ่งองค์นะโยมนะ หรือว่าท่านใดอยากจะร่วมทำบุญก็ตามศรัทธานะ รับมอบกันคนละหนึ่งองค์นะ ด้านในจะมีความโล่งโปร่งสบายนะสามารถเข้าไปมีที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจเดินลัดเลาะทุ่งภูเขาทองได้
เกาะเอวดิ
มีมุมที่สวยที่สุดของวัดอยู่ด้าน
โหนี่สามสิบบาท
ก่อนจะขึ้นไป
หกสิบ
มารับมอบหมวกหลวงปู่ศิลากันก่อนคนละหนึ่งองค์นะเป็นรุ่น
ข้างในข้างในสี่สิบไง ก็อันนี้ผสมก็สามสิบไง
ดวงเศรษฐีของหลวงปู่ศิลานะขึ้นข้างบนดวงเศรษฐีคนละหนึ่งองค์ได้เลยเสร็จแล้วก็ขยับขยื่นเลื่อนกันเข้าไปด้านในพระอุโบสถจะเป็นจุดที่สวยที่สุดของวัด
ลา
จะเป็นที่เรียกว่าสวยสุดณจุดนี้เลย เป็นจุด
ขนมลาป้าพร้อม
เลื่อน
แล้วป้าพร้อมแล้วป้าอยู่ไหนป้าพร้อม
ไป
ทำไมให้ลุงมาแทนนะ
ป้าพร้อมอยู่ข้างหลัง
อะไรนะ
ป้าพร้อมอยู่ข้างหลังอะไรลูก เออเออมามามาเดี๋ยวตั้งถุงใส่กระเป๋าดีๆ ใส่กระเป๋าดีๆ เออ เปียะ เจอยังอากง
มันไม่เหมือนจะไม่มีเหมือนสมัยก่อนเลย เหมือนสมัยก่อน คือมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบข้างนอกจะขายพวกขนมเบื้องเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้วไง มันเป็นเหมือนงานกาชาดแล้วเดี๋ยวนี้ ครับว่า
พี่จะเลือกกินอะไรอ่ะ
เดี๋ยวป้าต้องรอ ไอ้หนุ่ยมันจะเข้าไปในนี้เข้าป่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวรอรอหมวยเข้าไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกหมวยว่าป้าป้าเข้าไปใน ตามไปหนุ่ยไปก็ได้
จะหมวยไปไหนอ่ะ
ซื้อของซื้อ
ขอซื้อของ ยังไม่ถึงยังไม่ถึงครึ่งเลย ในนี้มีข้าวเกรียบว่าวเราจะกินข้าวเกรียบว่าว
หรือป๊าป๊ารอตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องเข้าไป ซื้อแล้วมาตรงนี้
ไปกับไอ้นนท์เหรอ
อะไรนะ
ไปกับลูก
เออไปซื้อกับลูกมาแล้วป๊ารอต้องเผลอๆหมวยหมวยมันออกทางนี้ไง เออเดี๋ยวก็รอรอแป๊บเดียว
เข้าประตูนู้นไง
อะไร เออเนี่ยขนมเบื้องแต่มันไม่ไม่ใช่ที่หม่าม้าอยากจะกินอ่ะมันเป็นแบบทำทำทำเป็นใส่ครีมเยอะๆ อ๋อเหมือน มีที่มีลูกเกดใช่ป่ะ คือมันไม่เหมือนเดิมแล้วไงไม่เหมือนที่สมัยก่อน
เมื่อกี้อากงบอกว่าเห็นตรงไหนไม่มีมั้งเดี๋ยวนี้
นี่นี่ร้านเนี้ยไม่ก็ไม่ใช่
อ่า เดี๋ยวนี้เขาขายแบบใหม่กันแล้วเป็นร้านแบบใหม่แล้ว
อ่ะงั้นเดี๋ยวหมวยกลับกลับป้าป้าเลยนะ
เดี๋ยวหาหาเอาแถวเนี้ย
หมวยหมวย กลับเลยนะเดี๋ยว
เออโอเคได้ได้
ไอ้หนุ่ยหนุ่ยเขาไปซื้อของในนั้นอยู่เออบ๊ายบายบ๊ายบาย ไป มามา
คนนั้น
คือวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาก็เรียนเชิญเลย เริ่มตั้งแต่เป็นวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลากันก่อนนะแจกให้กับสาธุชนทุกท่านท่านละหนึ่งองค์หรือท่านใดประสงค์อยากจะร่วมทำบุญกับทางวัดก็สามารถทำบุญตามกำลังศรัทธาได้เลยทางวัดไม่บังคับนะท่านจะทำเท่าไหร่ก็แล้วแต่ศรัทธานะทุกท่านนะเรียนเชิญเลย แต่แจกให้กับทุกทุกท่านเลยนะแจกทุกท่านเลยท่านละหนึ่งองค์นะเรียนเชิญเลยท่านใดรับแล้ว